อยากเห็นหน้าผู้บ่าวมา ไม่เพิ่นเบิ่งหน้านะเด้อ ก็มาเพื่อ ไหนดูสิดูหน้าน่ะ สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มมาผู้เดียวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตั้มจะพาสู่ผู้สู่คนมากิน ตำปูปลาร้าแต่พี่น้องจ้าตำบักหุ่งแกมกับแซลมอนกับกุ้งสดแต่พี่น้องจ้าเบิ่งอุ้ย ใส่กิ๊กเลยค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกะตำโดยน้ำปลาแดกของตั้มมี่หิวข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดไปทดลอง มาสั่งสืบไปซิมได้เด้อแต่พี่น้องจ้าเบิ่งขออนุญาตสดน้ำด้วยค่ะ นัวแห้ง ผักแกมกับผักขาค่ะ จัดเลยเด้อพี่น้องจ้า อาหารสดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ วัน เบิ่งค่ะ สีสันบ่ค่ะพี่น้อง แมงวันก็ได้หลาย ตอนอยู่ซื่อๆมันก็บ่มาตอมเนาะบัดตอนสิกินมันมาตอมหมดจ้ะ แซ่บแบบ ลืม กระเทียมโทนตำเมค่ะพี่น้อง ทำผลตำมีหิวข้าวค่ะ สนใจทักกลางคืนก็เอาค่ะพี่น้อง ส่วนมักแก่นค่ะพี่น้อง น่าแซ่บ กิมจิอีสานได้พี่น้อง บางทีซื้อมากินก็ต้มเอ้ยก็ป่นแต่ก่อน นัวแห้ง เมนูที่คิดอยากแม่แห้งค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ ผัก เดี๋ยวฟักขาฟาดหนาวนะ มันไปยังไงเดี๋ยวนี้ น้องบ้านมา แซลมอนร้านประจำพี่น้องค่ะ เพิ่งกลับมาขาย เพิ่นสูตรราคาบ่อยเนาะแต่ก่อนมันแพงแฮงตอนนี้ แพงเบิดสุอย่างสุแนวพี่น้องจ้ะ ทั้งอันน้ำมูกน้ำมันก็ได้โอ้ย น้ำมันทอดไข่ทอดอย่างเนี้ยน้ำมันขวดละ70แพงครับ แพงทุกอย่างค่ะแต่เงินเดือนเท่าเก่า <laughs> มันขุดเลย อันคลิปอันหนึ่งไก่พี่น้องค่ะ ก็สิว่า แต่มีด่าผัวแล้วหนึ่งว่าซั่นนะ พี่น้องบ่เคยเห็นเนาะว่า เคยด่ากันบ่ด่าแบบนั้นนะคะพี่น้องค่ะนั่นนะคะเวลามีอารมณ์ด่ากันก็สิประมาณนั้นนะคะ บางเทื่อ วิถีแม่บ้าน มันก็มีหงุดหงิดแน่เนาะ พี่น้องบางคนก็ว่า ไม่สุภาพนะแบบว่า อยากกราบขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะเด้อถ้าว่าบ่สุภาพไปเนาะ บางเทื่อคนเฮามันมุมมองมันคนละอย่างกันเนาะพี่น้อง การสุภาพคนเฮาเนี่ยมันบ่คือกันบางคนก็มารยาทแบบมาตรฐานเพิ่นสูงแหน่จักหน่อย เพิ่นก็เลยว่าเฮามีมารยาทเพิ่นแบบเพิ่นก็เลยว่าเฮาเป็นคนแบบว่า มันไม่ดูสุภาพหยังซี้นะ แต่ว่า บางเทื่อมันก็บ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนั้นก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อตั้งใจบ่ตัดนะเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าอยากจะรู้ว่าตั้มมี่ด่าผัวยังไงด่าอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> ด่ากันเลย มุมมองแต่ละคนก็บ่คือกันเด้ บางเทื่อ ไปเห็นมากก็คือกันเด้พี่น้อง ด่ามาบางคนบางอย่างมันบ่คือกันค่ะ สิเฝ้าสู่ฟัง บางคนก็สิว่า อันนี้เห็นผ่านๆมาซื่อๆเด้อบ่ได้ว่าไผ เลิกติดตามตั้มมี่แล้วเพราะเขาใส่ทองว่าซั่น พี่น้องก็สิบ่ให้ชีวิตข่อยมันดีขึ้นในจักหน่อยแหน่บ่ค่ะเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเด้บ่ได้ว่าเฮ็ดคลิปอย่างเดียวเด้อค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาถามว่าคนเฮาถ้ามีเฮาเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างคนเฮาสิบ่มีโอกาสรวยนำหมู่เขาแหน่บ่อย่าว่ารวยเถอะค่ะบ่ได้ว่าอวดรวยอวดหยังตั้มมี่อวดรวยซั่นจั่งซี้ว่าซั่นโอ๊ย ข้อยละบ่ได้อวดอิหยังอยู่ข้อยแค่ใส่ทอง
ไม่ไปเรียว
ฮะ
ไม่มีตังค์ก็อย่างไปเที่ยว
ไม่มีตังค์ก็ยังเป็นไม่แต่ก่อน เจอก่อนนี้ ไม่มีเงินไปเที่ยว
ใช่ว่าไปเที่ยวแล้วจะมีตังค์นะคน
ใช่เราเน้นใช้ชีวิตค่ะเราเน้นใช้ชีวิตค่ะเราไม่ได้เน้นเก็บเงิน แม้บอกว่าหาเงินมาใส่น้องบริหาเงินมาเก็บ
นี่เรื่องจริงนะเพราะว่า
อันนี้มันคือเรื่องจริง
คือไม่คิดว่าจะแบบคือถึงไม่มีตังค์ก็จะไปเที่ยวแหละเพราะว่าชีวิตมันครั้งนึงเราต้องไปเที่ยวแต่ละปีเราต้องไปเที่ยวเรามีเงินกับเบิร์นไปมีเงินเบิร์ดกระเป๋าติดตามมันกินมากๆก็เห็นที่ต่อ
พี่น้องหูบอว่า แต่ก่อนนี่ ตำกับบิ๊กเนาะ ก่อนเทสซองนั่นบ่ โอ้ยเผ็ด ก่อนเทสซองนั่นบ่บิ๊กเนี่ยเราก็เลี้ยงลูกให้ตามบ่ค่ะ อยากไปเที่ยวเชียงใหม่เพิ่นว่าอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนั้นมันช่วงสิงหากันยาเนี่ยพี่น้องอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ว่าซั่นตามเป็นงานประจำเงินเดือนแค่12,000เด้ แต่ว่าก็อยากไป ฟังแผนอยู่เดือนนึง เชียงใหม่มันต้อง นั่งเครื่องไปมาค่ะเพราะเขามีรถไปเนาะรถเขาก็กัมันเฒ่าแล้วจังซี่นะ แล้วมันเฒ่าแล้ว แต่อยากไป เรื่อง แต่ขนาดว่าตั้งแต่ก่อนมันมีเงินแม่นบ่พี่น้องขนาดอยากไปเที่ยว เชียงใหม่ เงินเดือน10,000 กว่าบาทแต่ว่าอยากไปเที่ยวเชียงใหม่เฮ็ดจังไดเนาะกูอยากไปแท้นะ ก็เลยว่าอ่ะบริหารแบบนี้ อาทิตย์นี้ ซื้อตั๋วเครื่องบิน2คนมันก็ไปกลับมันกับ 3,000 กว่าบาทบ่ไปกลับอุบลมันต้องต่อ2ต่อได้พี่น้อง แต่ถ้าจากอุบลนี่ไปเชียงใหม่นี่800กว่าบาทมาตอนตำไปเนาะ ปีก่อนเนี่ย บาทที่นี่ อาทิตย์หน้ามากะค่อยๆ เช่าห้องพักกันบ่จ่ายจองห้องพักล่วงหน้าตำไปแม่กำปองไปหยังสีตำกะจ่ายแม่กำปองไปหยังสิเนาะ3 คืน 2 คืนก็ว่าไปนั่นแหละจอง แต่นั่งรถไปนี่การนั่งรถจากในเมืองกันบ่ตอนเช้าแม่นบ่ค่ะการกินการอยู่งบแค่15,000แค่นั้นพี่น้องค่ะงบประมาณ14,000 15,000นี่แหละ ไปเที่ยวประมาณ มันสิแพงย้อนตั๋วเครื่องบินพี่น้องค่ะแล้วก็เช่ามอไซค์ขับ ตอนไป เชียงใหม่นั่นแต่มีความสุขเด้ เที่ยวบ่มีเงินก็มีความสุขตอนเที่ยวมีเงินแบบ มีเงินก็มีความสุขคือเก่าค่ะเพราะว่า อยากใช้ชีวิตเนาะแม่นแท้ตอนนี้เอาลูกไปนำแฮงมีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ อย่าว่าข่อยอวดรวยแม่ข่อยบ่ได้อวดรวยจักเม็ดเลย ข่อยก็ใช้ชีวิตปกติของข่อยมาค่ะ <coughs> มันแต่อยากหัวเลย ไม่ชอบตั้มมี่ตั้มมี่อวดรวยตั้มมี่ใส่ทองนะ <laughs> ไม่ทำตัวไม่เหมือนปกติวันนี้ คนเฮาเนาะ บางคนก็ เห็นความยินดีของคนอื่นนี่ก็ ยินดีนำนี่นะ บางคน เห็นคนอื่นดีกว่าบ่ได้เลย มันเป็นทุกข์เป็นห่อนต่อ แม่นบ่พี่น้องวะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ บ่แม่นเฮาบ่สนใจเด้จังซี้ บ่ได้กินโดนแล้วนะโอเค ส้มผักเสี้ยน ตำ ให้แบบ ตำบักหุ่งเนี่ยน้ำปลาแดกนัวๆนี่แม่นแถมแซ่บคักค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้ลองซิมเบิ่งนะคะพี่น้องขวดปลาแดกตำขวดละ59 บาทได้จ้ะขวดใหญ่ทำหนาเลย600 ml ค่ะ
สายชาร์จก็อยู่ไหน
กระเป๋า อยากเห็นหน้าผู้บ่าวมา ไม่เพิ่นเบิ่งหน้านะเด้อ ก็มาเพิ่น
ยังไม่ได้ ล้างน้ำ
<laughs> ผู้บ่าวเฮ็ดดังเลยเกือบ20 มื้อแล้วค่ะ ไหนดูสิดูหน้าน่ะ หน้าใหม่ของบิ๊กค่ะ พี่น้องก็สิว่า บ่เห็นนั่นตามทายกับผัวจ้าเครือวันปากันหรอบ่แต่บ่ได้ปาได้ค่ะ แต่ก็บ่
ยัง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 
ยังบ่ได้ปากันนะคะ ยังอยู่ร่วมกันอยู่ค่ะพี่น้อง
กินยังไม่ได้ น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ย เย็นมันก็อร่อยดีนะเนี่ย
ไอ้ละ
<laughs> มันกินน้ำบ่ได้ค่ะพี่น้อง เฮีย กินน้ำบ่ได้แต่หันยากอยากได้เรา พี่น้องกินน้ำอร่อย ปูต่ำมากเลยแซ่บหมด พอลองกันมาเกิน เราจะบอกเลยคนนี้ระวังให้ได้ว่า อวดรวยนะว่า ไปเที่ยวกัน อุ้ยเอ้ยมาเห็นข่อยหาเงินแน่สนอก คนเด็กเขาเห็นหน้าต่ำแต่พี่น้องเขาบอกว่าต่ำอวดรวยหรือว่า ไปเที่ยวดูสันทีเด้ เขาสิถามเลยว่าตั้มมี่เอ้ยมีเวลาใส่เงินบ่ หาเงินไปไว้ซ้ายสนะ ถ้าคนรู้จักจะถามแบบนี้ ว่าเฮาน่ะมีเวลาใส่เงินบ่ อันคือหาเงินคักแท้เพราะว่าฮู้ในฮู้บ่พี่น้อง อยู่ในเพจตั้มก็ขายของบ่ขายของพวกขนมจีนมาค่ะ แต่ว่าอยู่เฟซส่วนโตตั้มก็ขายพวกปูไข่ดองแซลมอนดองพวกจังเสียล่ะค่ะกุ้งดองอย่างสินะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็แพ็คของเองอย่างเองประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดคลิปแน่หยังแน่สินะ อาทิตย์ บางอาทิตย์ช่วงนี้ตั้มก็จะได้ไลฟ์ขายทุเรียนนะคะตั้มก็จะได้ไลฟ์ขายทุเรียนแน่ซอยน้องสาวนะคะพี่น้อง ถ้าเอื้อยเจ้าเบิงข่อยเด้อเจ้าบ่ติดตามข่อยดอก ถ้าเจ้าเบิงข่อยเจ้าก็สิว่าสมควรน่ะล่ะที่น้องมันสิได้รับประมาณนี้จังซี่นะ บางคนน่ะเห็นเขาใส่เงินน่ะก็อย่าไปว่าเขาพี่น้องค่ะ เห็นตอนเขาอัน